อนุโลมปัจจยาการ 25 วิราคะเป็นปัจจัยให้เกิดวิมุตติ ใช่ครับวิราคะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดวิมุตติ อย่างแน่นอนนี่คือลำดับของธรรมะที่ต่อเนื่องกันไปในเส้นทางแห่งการพ้นทุกข์ ความสัมพันธ์ระหว่างวิราคะและวิมุตติดอกจันวิราคะคือสภาวะที่จิตปราศจากความกำหนัดยินดี ความติดข้องในสิ่งทั้งปวงหรือพูดง่ายๆ คือความไม่ติดนั่นเองเป็นผลมาจากการที่ปัญญาได้เห็นแจ้งในไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา จนเกิดนิพพิทา ความเบื่อหน่ายคลายกำหนัด และนำไปสู่การคลายความยึดมั่นถือมั่นดอกจันเมื่อจิตถึงซึ่งวิราคะแล้วนั่นหมายความว่ากิเลสที่เคยผูกมัดจิตใจให้ติดข้องอยู่กับโลกและสิ่งต่างๆ ได้ถูกคลายออกไปหรือดับไปอย่างสิ้นเชิงเมื่อไม่มีเครื่องผูกมัดจิตก็ย่อมเข้าถึงวิมุตติวิมุตติคืออะไร วิมุตติ วิมุตติ หมายถึงความหลุดพ้นหรือการพ้นไปในทางพระพุทธศาสนาหมายถึง ดอกจันความหลุดพ้นจากกิเลส จิตหลุดพ้นจากเครื่องเศร้าหมองต่างๆ เช่นราคะ ความติดใจอยากได้ โทสะ ความโกรธ โมหะ ความหลง และกิเลสอื่นๆ ที่เป็นต้นเหตุของความทุกข์ดอกจันความหลุดพ้นจากทุกข์ เมื่อกิเลสสิ้นไปจิตก็หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง ไม่มีการเกิดแก่เจ็บตายหรือการเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป กลไกการเชื่อมโยงลำดับของธรรมะที่นำไปสู่ความหลุดพ้นในพระพุทธศาสนา แสดงให้เห็นถึงความต่อเนื่องจากวิราคะไปสู่วิมุตติ ดอกจันยถาภูตญาณทัศนะ ปัญญาที่รู้เห็นสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริงทำให้เกิด ดอกจันนิพพิทา ความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดทำให้เกิด ดอกจันวิราคะ ความคลายกำหนัดอย่างสิ้นเชิง ดอกจันเมื่อจิตถึงสภาวะวิราคะ คือปราศจากความติดข้องในสิ่งใดสิ่งใดแล้วจิตก็จะไม่ถูกกิเลสผูกมัดอีกต่อไปดอกจันการที่กิเลสราคะดับไปอย่างสิ้นเชิงนี้เอง ที่เป็นเหตุให้จิตหลุดพ้นจากพันธนาการของกิเลสและกองทุกข์ดอกจันวิมุตติ ความหลุดพ้น ดอกจันเมื่อจิตหลุดพ้นแล้วก็จะเกิดวิมุตติญาณทัศนะ ความรู้เห็นว่าตนพ้นแล้ว ซึ่งเป็นวิชาขั้นสูงสุดสรุป วิราคะเป็นปัจจัยโดยตรงที่ทำให้เกิดวิมุตติ เพราะเมื่อจิตปราศจากความติดข้อง วิราคะ แล้วก็ย่อมเป็นอิสระจากเครื่องผูกมัดทั้งปวง และถึงซึ่งความหลุดพ้นจากทุกข์ วิมุตติ นั่นเองครับ วิมุตติคือความหลุดพ้นหรือการพ้นไปในทางพระพุทธศาสนาหมายถึงการหลุดพ้นจากกิเลสและกองทุกข์ทั้งปวง เป็นเป้าหมายสูงสุดขององค์การปฏิบัติธรรม ความหมายของวิมุตติคำว่า วิมุตติ วิมุตติ มาจากภาษาบาลีประกอบด้วย ดอกจันวิวิ แปลว่า ปราศจาก พ้นไป ไม่มี ดอกจันมุตติ มติ แปลว่า การหลุดพ้น การปล่อย รวมกันแล้วจึงหมายถึงการหลุดพ้นอย่างแท้จริง หรือภาวะที่ปราศจากการผูกมัด ในทางธรรมวิมุตติไม่ได้หมายถึงการหลุดพ้นจากสิ่งภายนอก เช่นการพ้นจากคุกหรือการพ้นจากหนี้สินแต่หมายถึงการหลุดพ้นภายในจิตใจจากเครื่องผูกมัดต่างๆที่ทำให้เกิดทุกข์ได้แก่ ดอกจันหลุดพ้นจากกิเลส กิเลสคือเครื่องเศร้าหมองของจิตใจ เช่นราคะ ความติดใจยินดี โทสะ ความโกรธ โมหะ ความหลง มานะ ความถือตัว ทิฏฐิ ความเห็นผิด อวิชชา ความไม่รู้แจ้ง เป็นต้นเมื่อจิตหลุดพ้นจากกิเลสเหล่านี้ จิตจะบริสุทธิ์ผ่องใสและเป็นอิสระดอกจันหลุดพ้นจากทุกข์ เมื่อกิเลสที่เป็นต้นเหตุของทุกข์สิ้นไป จิตก็หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง ไม่มีการเกิดแก่เจ็บตายหรือการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏอีกต่อไป นั่นคือการเข้าถึงนิพพานซึ่งเป็นภาวะที่ปราศจากทุกข์โดยสิ้นเชิง วิมุตติเกิดได้อย่างไร วิมุตติไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นลอยๆ แต่เป็นผลลัพธ์จากการปฏิบัติธรรมตามหลักไตรสิกขา ศีลสมาธิปัญญา อย่างต่อเนื่องและเป็นลำดับ ดอกจันศีล การรักษากายวาจาให้เรียบร้อยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นเป็นฐานให้จิตสงบดอกจันสมาธิ การฝึกจิตให้ตั้งมั่นไม่ฟุ้งซ่านเกิดความสงบมีกำลังและพร้อมสำหรับการพิจารณาธรรมดอกจันปัญญา วิปัสสนา ด้วยสมาธิเป็นฐานจิตจะนำไปพิจารณาสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริง ยถาภูตญาณทัศนะ คือเห็นว่าสิ่งทั้งปวงล้วนเป็นอนิจจัง ไม่เที่ยง ทุกขัง เป็นทุกข์ และอนัตตา ไม่ใช่ตัวตน ดอกจันนิพพิทา เมื่อปัญญาเห็นแจ้งในไตรลักษณ์ ก็จะเกิดความเบื่อหน่ายคลายความกำหนัดยินดีในสิ่งเหล่านั้น เพราะเห็นโทษภัยของมันดอกจันวิราคะ นิพพิทานำไปสู่การที่กิเลสราคะ ความติดใจอยากได้ และกิเลสอื่นๆจางคลายและดับไปจากจิตดอกจันวิมุตติ เมื่อกิเลสได้คลายออกไปอย่างสิ้นเชิง จิตก็หลุดพ้นจากพันธนาการของกิเลสและกองทุกข์ทั้งปวง ถึงซึ่งสภาวะแห่งความอิสระและนั่นคือ วิมุตติ วิมุตติญาณทัศนะเมื่อบรรลุวิมุตติแล้วก็จะตามมาด้วยวิมุตติญาณทัศนะคือความรู้เห็นว่าตนได้หลุดพ้นแล้วอย่างแท้จริง เป็นการยืนยันการบรรลุธรรมด้วยตนเอง ว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำทำสำเร็จแล้วกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้ไม่ได้มีอีก นี่คือวิชาที่สมบูรณ์ความสำคัญของวิมุตติวิมุตติคือเป้าหมายสูงสุดในพระพุทธศาสนาเป็นจุดสิ้นสุดขององค์การเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏและการสิ้นสุดแห่งทุกข์ทั้งปวง ผู้ที่บรรลุวิมุตติแล้วคือพระอรหันต์ซึ่งเป็นผู้ที่หมดกิเลสและไม่ต้องกลับมาเกิดอีกสรุปคือวิมุตติคือภาวะแห่งความหลุดพ้นจากกิเลสและความทุกข์ทั้งปวงอย่างถาวร ซึ่งเป็นผลมาจากการปฏิบัติธรรมตามลำดับขั้นนำไปสู่การเข้าถึงนิพพานมีอะไรที่คุณอยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับวิมุตติ หรือการปฏิบัติเพื่อบรรลุวิมุตติไหมครับ ใช่แล้วครับ วิมุตติคือจิตที่หลุดพ้นจากขันธ์ห้าและโลกธรรมแปดอย่างแท้จริงความหมายของวิมุตติ วิมุตติแปลว่าความหลุดพ้นในทางพระพุทธศาสนาหมายถึงสภาวะที่จิตเป็นอิสระจากเครื่องผูกมัดทั้งปวง ซึ่งได้แก่ ดอกจันขันธ์ห้าประกอบด้วยรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณการที่จิตหลุดพ้นจากขันธ์ห้าไม่ได้หมายความว่าขันธ์ห้าหายไปจากชีวิตแต่หมายถึงการที่จิตไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นตัวตน เป็นของฉันหรือเป็นอัตตาเมื่อไม่ยึดมั่นความทุกข์ที่เกิดจากการยึดติดในสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้เหล่านี้ก็ย่อมหมดไปดอกจันโลกธรรมแปดคือสิ่งที่เป็นไปตามธรรมดาของโลกที่ทุกคนต้องพบเจอ ได้แก่ลาภยศสรรเสริญสุข ซึ่งเป็นสิ่งที่เราพึงพอใจ และเสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาทุกข์ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่พึงพอใจ การหลุดพ้นจากโลกธรรมแปดหมายถึงการที่จิตไม่หวั่นไหวไม่ยินดียินร้ายไปกับสิ่งเหล่านี้ ไม่ว่าจะได้รับสิ่งที่ดีหรือไม่ดี จิตก็ยังคงความสงบและเป็นกลางได้ เมื่อจิตเข้าถึงสภาวะวิมุตติก็จะปราศจากกิเลสทั้งปวงเช่นโลภะโทสะโมหะและพ้นจากทุกข์ทั้งปวงทำให้เข้าถึงความสงบสุขที่แท้จริง หรือที่เราเรียกว่านิพพานครับหากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องวิมุตติ หรือแนวทางการปฏิบัติเพื่อเข้าถึงสภาวะนี้ ถามได้เลยนะครับ